สวัสดีค่ะ มาเจอกับดาวมหาลัยอีกแล้วนะคะ วันนี้ดาวมหาลัยอยู่ที่รีสอร์ท มาทำอะไร พาก้าวหน้ามาเล่นครับผม อ่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ก้าวหน้า สวัสดีครับ ตอนเย็นค่ะ เลิกงาน นึ่งข้าวเสร็จ ทำงานเสร็จก็พาลูกมาเล่น มาสูดอากาศ ก้าวหน้าครับ ก้าวหน้าจะทำอะไร จะรดน้ำต้นไม้เหรอครับ อ่ะ ยิ้มหล่อๆ หน่อย ไปไหนปะนี่ เวียนหัวแล้ว รอก่อนลูก รอก่อน น้ำยังไม่มี ก้าวหน้าจะรดต้นไม้เหรอคะ รดสับปะรดสีเหรอคะ สับปะรดสีค่ะ คุณปู่ปลูก ไปไหนเอ่ย สับปะรดสีจะเยอะหน่อยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อทักมาหาดาวมหาลัยได้เลยเด้อจ้า จ้า เอามารดต้นไม้เร็วๆ ก้าวหน้า เอารดน้ำต้นไม้ เออ รดน้ำต้นไม้ โอ้ย เก่งจังเลย เอารดเร็วๆ ขยับเข้าไปอีก ขยับเข้าไปอีก เอา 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 เอา
กูใส่น้ำใดเอาฮด
เอา เอาเร็วๆ เออ รด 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 เอารดน้ำ จะมารดแม่ทำไมล่ะบัดนี้ อ้าว นี่ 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 รดนี่ รดนี่ รดไปเรื่อยๆ นี่ลูก โอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ ท่านผู้ชม โอ้โห ไปแล้ว โอ้ย ตาย ทำอะไร ก้าวหน้า ก้าวหน้าเฮ็ดหยัง ฮะ อ้าว รดน้ำต้นไม้ เลอะหมดแล้ว เลอะเทอะ หันมายิ้มหล่อๆ สิ ก้าวหน้า หน้าครับ เอาละ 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 ว้าว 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 มันสุดแล้วนะมา ดึงไปใส่เด้ ลูกเอ้ย โอ้ย เอา เอา เปียกหมดแล้ว เอา แก้ไปใส่ เอา แก้ไปใส่ เปียกหมดเลยแม่ก็ได้ เอา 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 ทำอะไรกับบ่ลูก เล่นน้ำสบายใจเฉิบ ก้าวหน้าเล่นน้ำสบาย อ้าว อาบแล้ว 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 ก้าวหน้าครับ อาบแล้วบ่ครับ โอ้ย อ๋อ อาบแล้ว อาบแล้ว อาบแล้วครับ เปียกหมดแล้วครับ โอ้ย เอ้า <laughs> ส่วนปู่ก็รดอยู่ทางนู้นค่ะ ทางหน้ารีสอร์ท ส่วนหลานคนนี้ก็เล่น เล่นอย่างเดียว นี่ก็จะเป็นสับปะรดสี ที่คุณปู่ปลูก เห็นไหมคะ สับปะรดสีเห็นไหมคะ สวยไหมคะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เด้อจ้า ราคากันเองเด้อค่ะ อันนี้ราคากันเอง จ้า รีสอร์ทมีหลายห้อง ผู้ใดมานครพนมก็แวะมาเด้อค่ะ ทางหลังก็มีอีกเด้อจ้า บ่ได้โปรโมทดอกค่ะ แต่บังเอิญว่าพาลูกมาเล่น พาลูกมาเล่น รับลมชมวิวบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก บ้านเฮาเฮือนเฮาเนาะค่ะ ยามแลง ก็เลยพาเพิ่นมาเล่น ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงกว่าสิ 6 โมงแล้ว แถวนครพนม เนี่ย เพิ่นก็คักแล้วเพิ่นได้มาหาปู่ นี่ย่างมาเห็นผักกุ่มจ้า ก็เลยสิมาเก็บผักกุ่ม เก็บยอดผักกุ่มไป ไผเคยกินอยู่บ่น้อ อยู่แถวบ้านเฮานี่ เก็บผักกุ่ม เห็นไหมคะ ยอดผักกุ่มเลยนะจ้านี่ พอดีว่าเพิ่นตัดลง มันก็สิ นะ ก็จะมีแต่ยอดๆ เนาะค่ะ เก็บไปเลย เก็บไปให้คุณยายทำส้มผักชี เอ้ย ทำส้มผัก อร่อยเด้อจ้า เฮ็ดส้มผักกุ่มนี่นะ นี่ เห็นบ่คะ ยอดมัน เดี๋ยวมาเบิ่งบัดตอนเก็บแล้วเนาะค่ะ มันสิได้หลายเท่าใดเนาะ มันยังมีหลายจุ่มอยู่ได้นี่ค่ะ นี่ หลายจุ่มอยู่นะคะ นี่ ปึ๊บปึ๊บ จ้า เก็บเสร็จแล้วก็ได้เยอะอยู่เด้อค่ะ นี่ ผักกุ่ม จ้า เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ดาวมหาลัยเนี่ยเด้อจ้า วันนี้สิพาก้าวหน้าเมืออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจ้า สวัสดีค่ะ